ถามว่าปฏิบัติมาพอสมควร ทำไมเหมือนไม่มีอะไรคืบหน้าเลย จับลมหายใจก็ยังไม่ได้ สั้นยาวบางทีก็ เอ่อ จับลมหายใจก็ยังไม่ได้เลย สั้นยาวบางทีก็ถี่ไปค่ะ กับลมหายใจลึกๆยาวๆบางทีก็ทำไม่ได้ ก็
โอเคครับ
ค่ะ
คำตอบนะครับ แต่ละคนนะ มีโครงสร้างทางความรู้สึกนึกคิดแตกต่างกันเนี่ยอย่างเวลาได้พูดคุยใน Clubhouse เนี่ยผมถึงได้อยากมีทิศทางตรงนี้แหละนะที่ว่า ถามก่อน ว่า มาคลิกกับธรรมะได้ยังไงมีจุดไหนที่ทำที่พาเรามาสู่ธรรมะนะครับแล้วก็กำลังปฏิบัติยังไงอยู่อย่างของเอ่อคุณ พรอุษาน่าจะอ่าน
คุณพรอุษาค่ะ
น่าจะอ่านถูกนะคุณพรอุษาเนี่ย กำลังพยายามที่จะ มา ดูลมหายใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราเราสามารถที่จะคุยกันให้รู้เรื่องได้ว่า ก่อนที่จะมา ได้แนวทางการปฏิบัติเป็นดูลมหายใจนะ เราคลิกกับอะไรมาก่อนแล้วรูปแบบชีวิตของเราคือถ้าทุกคนนะได้สำรวจตัวเองนะจะพบว่าณขณะหนึ่งหนึ่งช่วงหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันมีโครงสร้างของจิตใจมีโครงสร้างของความรู้สึกนึกคิดที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันและเหมาะกับการที่เราจะมา เริ่มปฏิบัติแบบไหนนะนะไม่ไม่ไม่ใช่ว่า มีรูปแบบตายตัวที่จะเหมาะกับทุกคนนะอย่างของคุณพรอุษาถ้าหากว่าได้พยายามที่จะดูลมหายใจแล้วซึ่งเราไม่รู้นะว่าดูมาแบบไหนนะแต่ ขอเอาตรงนี้นะว่าจิตของเราเนี่ยยังอยู่ในภาวะอยู่ในโครงสร้างแบบที่อาจจะยังไม่เหมาะกับการเห็นลมหายใจ นะ ก็อาจจะเอาแบบคำถามก่อนเนี่ยว่า เรา มา ก่อนที่จะ มาถึงการดูลมหายใจเนี่ยเราทำให้จิตเนี่ย เป็นสมาธิอ่อนๆขึ้นมานะเป็นพื้นฐานดีไหมนะเปลี่ยนจากความคิดแบบฟุ้งซ่านเปลี่ยนจากความโครงสร้างความคิดในแบบที่ไม่พร้อมจะดูลมหายใจเนี่ยเป็นโครงสร้างของความคิดความรู้สึกและก็ภาวะจิตใจเนี่ยที่มันพร้อมมากขึ้นนะครับอย่างเช่น สวดมนต์ โดย ไม่ หวังอะไรเลยนะไม่หวังแม้กระทั่งสมาธิแต่หวังจะ ถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชานะสวดเต็มปากเต็มคำไปสักสามรอบเจ็ดรอบ เพื่อที่จะ ลองเปรียบเทียบดูว่าภาวะของจิตภาวะของ ไอ้ภาวะทาง ไอ้ความความนึกคิดเนี่ยมันแตกต่างไปในทางที่พร้อมจะรู้ลมหายใจมากขึ้นไหมนะพอสวดมนต์ไปสามจบแล้วเรามานึกถึงลมหายใจเอ๊ะเนี่ย ถ้ามาดูลมหายใจตอนที่สวดมนต์จบไปสามรอบแล้วเนี่ยลมหายใจเนี่ยปรากฏให้เห็นง่ายขึ้นไหมถ้าหากว่าลมหายใจปรากฏให้เห็นง่ายขึ้นนั่นแปลว่าโครงสร้างเดิมนะที่เป็นของจิตใจคุณเนี่ยมันมีความฟุ้งยุ่งเกินกว่าจะรู้ลมหายใจแต่พอสวดเสร็จนะสาม สามจบหรือเจ็ดจบได้มารู้ลมหายใจอีกจริงเอ๊ะรู้สึกว่าง่ายขึ้นรู้สึกว่าเห็นลมหายใจเนี่ยนะแบบตรงไปตรงมาได้ดีขึ้นเหมือนกับไม่ต้องสู้ผ่านไอ้ม่านหมอกหรือว่าพายุฝนนะ แต่เหมือนกับอยู่ในที่โล่งที่สามารถเห็นสายลมแสงแดดนะหรือว่าเมฆหมอกอะไรได้ชัดเจนเมฆหมอกที่ลอยผ่านมาแล้วผ่านไปไม่ใช่เมฆหมอกในแบบที่มันมันหนาทึบจนกระทั่งมองอะไรไม่เห็นนะเนี่ยตัวนี้เป็นเรื่องภายในที่เราจะต้องสังเกตถ้าหากว่าเรามีไอ้ อุบายในการทำให้จิตมันมีความพร้อมขึ้นนะครับอย่างเช่นสวดมนต์ไปแล้วเราพบว่าตัวเองเนี่ยสามารถรู้ลมได้ง่ายขึ้นนั่น เป็นหลักฐานนะว่าการสวดมนต์ของเราเป็นการสวดมนต์ที่ถูกต้องแล้วก็ทำจิตให้มีความ โล่งมีความพร้อมมีความสบายพร้อมที่จะ เห็นลมหายใจมากขึ้นนะตรงนี้แหละที่เราจะรู้สึกใจชื้นขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามีความก้าวหน้าเนี่ย เพิ่มเติมขึ้นกว่าเดิมนะครับ